จะยังไง
ปู่กินอะไรทำไมแข็งแรง
ไอ้ก็กินข้าวนี่แหละ ไม่มี เมื่อก่อนนี้กินยา สมอเท่าปีปีเท่าเดือนปีไทยเท่าวัน ไอ้ที่ว่าสมอเท่าปีปีเท่าเดือนเนี่ยนะ สมอนี่เท่าปีแล้วเกิดมากี่ปี
ครับ
ก็เอาเท่านั้นลูก
ปีนี้ก็ต้องกิน99สมอ
ไม่ใช่
99ปี
ยังเราเกิด60 ปีเราก็เอา60 ลูก
อ๋อ60ลูก
60 ลูกก็มา ทุบเอาเม็ดออกตากให้แห้งหน่อยแล้วก็ตำมีดปีเท่าเดือน
ครับ ครับ
เราเกิด
เม็ดปี
ดีปลี
เท่า ดีปลีเท่าเดือน
ดีปลีเท่าเดือน
สมอเท่าปีนะฮะดีปลีเท่าเดือน
นี่
ฮะ
อันนี้เท่าเดือนก็เราเกิดมา
โอ้โห
60 ปีมันกี่เดือนน่ะ
โอ้โหคูณ12เป็น100 เดือน
ก็ไม่รู้จะเท่าไรก็ไม่รู้
ก็เอาเท่านั้นลูกเหรอ
ของใครของมันน่ะ พริกไทยเท่าวัน
พริกไทยเท่าวัน
เนี่ยเกิดมา30 ปีก็กี่วันน่ะ
โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นวันนะ
คูณ เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่น
แล้วกินตอนไหนหลวงปู่
ช่วงเช้าเรากิน
เช้า
ตำผลเพราะมันเป็นผงรวมกันหมดเลย
ครับ
แล้วก็เอามาก็น้ำผึ้ง
ครับ
แล้วกินสบายก้อยแล้วนี่พอกินมากไม่ได้ท้องเดิน
อ๋อกินเท่านิดเดียวนะจิบจิบ